สวัสดีครับผู้ติดตาม335คนนะครับอาจจะ300กว่าคนแล้วมั้งป่านนี้นะก็340กว่าคน นะครับก็ต้องให้ผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับถึงจะเข้าเกณฑ์สร้างรายได้นะครับมา นี่ส่วนตัวผม แหมอยากตีวัดระฆังซะเหลือเกินตรงนี้นะครับ แต่นี้มีคาบผูกนะครับก็คาบผูกล่างๆอาจจะเป็น2คองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ก็เดิมอีกแล้วกันนะครับเห็นไหม พระความสวยองค์นี้เป็นพระที่ดูแลชื่นชอบนะครับดูแลชื่นชอบหยิบกล้องส่องวันนี้ได้มา3องค์นะครับเป็นพระที่ถูกใจมากๆด้วยนะครับ ท่านดูนะครับท่านดูนะครับนี่ด้านหลังนี่ มาดูด้านหลังก็คือต้องบางกันผมแหละฮะด้านหลังก็ต้องบางกันผมเลยนะครับ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ <coughs> ดื่มยอดข้าวไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมเล่นพระสไตล์แบบนี้นะครับใครที่เล่นพระ สไตล์เดียวกันเข้าใจตรงกันนะครับก็มาคุยกันราคาคุยได้นะครับอย่างผมเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ อย่างวันนี้ได้พระที่ถูกใจนะครับได้พระที่ถูกใจมันมีความสุขนะครับ จะเก๊จะแท้ไม่รู้นะครับหยิบกล้องส่องก็แท้อยู่คนเดียวก่อนนะครับความสุขของเราคือความสุขทางใจ นี่แหละคืออิทธิพลพระเครื่องนะครับอิทธิพลพระนะครับ คืออิทธิพลของพระเครื่องนะครับ คือจิบกล้องส่องขึ้นมาแล้วมีความสุขทางใจนะครับสำหรับผมนะ ดูพระที่ชื่นชอบแล้วนะครับ เห็นไหม เป็นพระที่ชื่นชอบของเรามันก็ดูแล้ว มันจะอธิบายยังไงได้นะครับมันเป็นพระที่ สมเด็จนี่คุณต้องดูชอบแล้วก็ต้องเข้าใจในสมเด็จนะครับ เชื่อผมเหรอสมเด็จเนี่ย มันหลุดอยู่ทุกสนามแล้วถ้าคุณจะไปเจอไหมนะครับเพราะคนส่วนมากคิดว่าสมเด็จจะไม่มีทางหลุดนะครับก็คิดอย่างนี้ไง นะครับ สมเด็จมีเยอะแยะนะครับ มีเยอะแยะนะครับ โอ้นี่คือพิมพ์ใหญ่นะครับนี่คือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับลงกล้องให้ชมความสวยงามของเนื้อพระนะครับ ดูนะครับดูนะครับจุดโอ้โห อย่างนี้นะครับ แหม นี่ผิวเดิมๆนะครับแหม ไม่อยากจะเอ่ยถึงใครนะ ถ้าพระอย่างนี้คนรวยๆแล้ว ตัวใหญ่ๆก็หน่อยมาอย่างนี้ผมซื้อ 6-7 ล้านอย่างนี้ซื้อ10 ล้านมาสตาร์ทเลยดีกว่า ใช่ไหม เนื้ออย่างนี้มันจบแล้วครับเนี่ยนี่อย่างนี้แท้นะครับ แท้เลยนะครับ เนื้อแท้เลยนี่คือบางขุนพรหมนะครับเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่โอ้โหแม่เจ้าเอ้ย นะครับ นี่ดูนะครับ ซื้อกับผมไม่แพงนะครับขอให้ท่านมีความรู้มีพื้นฐานนะมาแต่ท่านซื้อมา อยากซื้อถูกขายแพงอยากซื้อแพงนะมีตังไปซื้อเกษียณไว้ได้เลยเขารับประกันให้นะครับ ซื้อกับผมต้องใช้ตาท่านดูความรู้ท่านมีนะครับมาทักมานะครับนี่คือบางขุนพรหมแน่นอนนะครับชัดเจนโอ้โหแม่เจ้าเอ้ย องค์นี้ไม่อยากจะพูดเลยไม่อยากสาธยายมากนะครับองค์นี้โอ้โหตาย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  โอ้คนที่เล่นพระจริงๆนะเป็นจ่าภาคีจริงๆนะครับถึงจะเข้าใจนะครับนี่ดูโอ้โห ดูเกตนะครับดูเกตนะครับนี่ โอ้โหดูนะครับความสวยงามนะครับของพระ โอ้โหองค์นี้ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับพระสมเด็จไม่หักไม่ซ่อมนะครับองค์นี้นะครับใครอยากได้เอามาเลยผมเปิดนะครับผมเปิดราคานะครับสอบถามมาได้นะครับ ราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ ไม่ต้องตกใจผมเปิดราคานะครับอย่างนี้ผมก็ต้องเปิดหลายล้านนะครับ คุณชอบคุณต่อมานะครับเปิด2.5 ล้าน สมมุตินะ อาจจะแพงกว่า2.5 ล้านนะครับ แต่ผมก็ เคยเปิด2.5 ล้านนะขายไป 35,000ลงหนังสือด้วยนะครับลงหนังสือหน้าหนึ่งด้วยนะครับลงหนังสือหน้าหนึ่งเลยนะครับ ลงหนังสือหน้าหนึ่งไม่ได้อยู่กับผมนะไปอยู่คนอื่นแล้วนะครับไปอยู่ คนอื่นแล้วนะครับ โอ้โหมันดูยังไงว่าจะให้สวยด้านหลังนะครับ ให้ดูเนื้อบางขุนพรหมนะครับดูเนื้อบางขุนพรหมนะครับ ผมว่าผมจับรูปกล้องนี่ชัดเจนอยู่นะครับชัดเจนนะครับ โอ้โห องค์นี้ โชคดีจริงๆวันนี้นะโชคดีมากๆนะเป็นวันที่โชคดีมากๆนะเป็นวันหยุดที่โชคดีจริงๆนะครับ ได้สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่มาใครจะตีวัดระฆังก็ไม่ว่ากันนะตีสองคองก็แล้วแต่นะครับ เอาที่มัน โอ้โห ให้ส่องดูเนื้อท่านบอกให้เลยตรงนี้จูใจนะครับจูใจนะครับ อย่างนี้คือสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะแต่มีกรอบกระจกนี้บางคนก็ตีเป็นวัดระฆังเป็นตีเป็นพิมพ์สองเป็นพระสองคองพระสองคองนี่ก็ท่านต้องเข้าใจนะ สองคองนี่คือพระวัดระฆังนะ ไปลงกู่บางขุนพรหมนะครับ ก็แค่นั้นเองจริงเป็นพระวัดระฆังแต่ลงกู่นะครับ ก็เลยเรียกสองคองนะครับ ผมมาตีให้บางขุนพรหมพอนะครับราคาไม่ขายวัดระฆังราคาขายบางขุนพรหมนะครับพระสวยสภาพนี้นะครับ วัดระฆังต้องมีเป็น10นะต้องมีเป็น10นะครับ อย่างนี้นะครับพระอย่างนี้ก็โอ้โห แม่เจ้าเอ้ยมาออกมา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคือไลฟ์ประมาณสัก5 6 7 นาที4 นาทีกว่าๆนะครับไลฟ์ยาวไปคนเขาก็อาจจะเบื่อนะครับใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามานะครับ ID Line dit.18 นะครับหรือโทร 0810660597 นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ